ตุน
ทั้งที่รู้หมดใจว่าเราไม่ได้สำคัญ แต่ว่าฉันก็ยังดึงดัน ที่จะชอบเธอ ทุกๆครั้งที่หลับฝันคนที่อยากจะเจอ ก็ชัดเจนว่ามันคือเธอ และบ่อยครั้งไม่แน่ใจ
หมายความว่าไงอ่ะ
ถึงผมจะไม่อยู่บ้านเนี่ยแล้ว แต่ผมก็อยากบอกให้พี่รู้นะ วันที่พี่ไปส่งพี่มิวอ่ะ พี่ลืมกุญแจบ้านไว้ ผมกลัวว่าพี่กลับมาบ้าน ผมจะเผลอหลับไปแล้วพี่จะเข้าบ้านไม่ได้
ตุนไม่ไปได้ไหมอ่ะ กูขอร้อง
และอีกอย่างนะ ผมว่าผมชัดเจนกับพี่มากๆแล้ว ที่ผมทำกับข้าวให้ ที่ผมทำแบบที่ผมกวาดบ้าน ที่ผมเปลี่ยนแปลงตัวเอง ตั้งใจเรียนเพื่อที่เข้ามาเรียนที่เนี่ย ก็เพราะพี่ เด็กคนเนี้ย ที่โดนครอบครัวตัดหางปล่อยวัด แม้แต่แม่ยังไม่โผล่หน้ามาให้เห็นในวันเกิด เด็กคนนี้มันวิ่งตามหาความรักของมัน และความรักนั้นอ่ะ ก็คือพี่ เนี่ยแหละครับ ที่ตุลอยากจะบอกพี่มีน
ไม่อยากเป็นแค่พี่น้องใครมองมาก็เห็น ว่าฉันชัดเจนว่าอยากเป็นคนที่สำคัญของเธอ แล้วทำไมบางครั้งที่เธอนั้นมองมา เมื่อฉันได้มองตาทำฉันให้อยากรู้ พอจะมีหวังให้ฉันยืนข้างเธอไหมพื้น